เมื่อคืนนี่บ่ได้นอนเลยย้อนข้าวคั่วน่ะกวนหนูอยู่หมดคืนเลยข้าวคั่วเล่นตั้งแต่2 ทุ่มตี 2ตี 3ก็บ่หลับบ่นอน หนูต้องสู้ชีวิตกับข้าวคั่วมันที่นี่เศร้ามากกะจังได้หลับได้นอนบ้างแน่ขนาดยายเอิ้นกินข้าวหนูกับบ่มีแห้งลงไปกินข้าวต้องมาหลีนอนอยู่ใต้ท้องรถชีวิตในบ้านหลังนี้มันต้องสู้ชีวิตมากๆเลย เฮ้ยข้าวคั่วนี่จะแม่นมันนานเศร้าดื้อเศร้ามึนกวนหมู่กวนพวก เนี่ยหนูก็ต้องมาลี่นอนอยู่แบบเนี้ยช่วยด้วยค่ะพี่ๆตาหนูจะปิดเนี่ยหนูไม่มีเวลากินข้าวจนหนูผอมไปหมดเลยอย่าว่าแต่ข้าวคั่วกวนข้าวกล้องเถอะสวยกับบ่ได้นอนอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยมันกวนสุผู้สุคนจะแม่นตาทำได้แม่นมันเล่นเด็กอีปากสมาแจ๋เบ้าอยู่บนมือบนคืนกวนผู้นั้นแล้วก็กวนผู้นี้มันบ่ได้นอนตามันนำผู้เดียวอยู่กับใครอยู่แล้วคันสวยบ่มีคนนี่สวยตาทำตามืดไปแล้วพี่น้องเอ้ยสวยสวยแน่มาเบิ่งขอบตาสวยเอ้ยอายขี้คานเบียดขี้คานนอนเว้นจนต้องลุกขึ้นมาพักผ่อนพี่น้องอ้าย หุนไหวเด้ ขั้นกับขั้นอยากนอนอยากนอนว่ามีหอดเวลาอาบน้ำยอดอีตาทำผู้เดียวล่ะมันบ่หลับบ่นอนแล้วมันกวนหมู่กวนพวกนะสวยก็ยังพ่อว่าอยู่เด้บักข้าวเหนียวนี่ต้องสู้รบกับมันทั้งอีข้าวกล้องยายสานี่หุ่นหนีนอนไปทางอื่นพุ่นน่ะไปเบิ่งมันดูบ่ว่ามันตายแล้วบ่อีตาทำนะอย่าเพิ่งมากวนขั้วนะช่วงนี้ขั้วรู้สึกว่าขั้วนอนไม่ค่อยพอ รู้สึกว่าตอนกลางคืนน่ะไม่ค่อยได้หลับได้นอนเท่าไหร่เพราะต้องเอาเวลาไปเล่น
แล้วทำไมเวลากลางคืนไม่รู้จักหลับจากนอนล่ะลูก
คุณหมอบอกว่าให้ขั้วพักผ่อนให้มากขึ้น เพราะว่าขอบตาขั้วบอกว่าไม่ไหวแล้ว แต่ว่าคิดว่าขั้วก็พักผ่อนอยู่นะ พักผ่อนตอนเช้าพอตอนเช้านอนใช่ไหม ตอนกลางคืนน่ะเฮ้ยสวัสดีทุกคนอย่าเอามือมาโดนขั้ว คุณหมอบอกว่าให้ขั้วนอนพักผ่อนให้เยอะเพราะขั้วเป็นเด็กเฮ้ยขั้วก็รู้สึกว่าขั้วต้องพักผ่อนเหมือนกันแหละเอ้าทำไมคนอื่นก็หลับเหมือนกัน แสดงว่าขั้วก็ต้องนอนเวลานี้ขั้วรู้สึกว่าขั้วไม่ค่อยไหวเหมือนกันตอนเช้าอะตอนเช้าคือเวลานอน ขอบตาขั้วดูสิดำไปหมดแล้ว คุณหมอก็เลยบอกว่าให้นอนเยอะๆ เพราะว่าขั้วพักผ่อนไม่เพียงพอขั้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เห็นไหมเห็นไหมเห็นหน้าขั้วไหมขั้วไม่เข้าใจเหมือนกันว่าขั้วก็นอนเหมือนกันนะนอนกลางวันน่ะทำไมคุณหมอบอกให้นอนมากขึ้น หรือว่าขั้วเล่นมากเกินไปในตอนกลางคืน รู้สึกจะวูบอีกทีหนึ่งแล้วโอ๊ยกำลังสู้กับลมอยู่โอ๊ยลมก็ดีอากาศก็ดีเอ๊บไอ้ไม่ไหวแล้วขอนอนต่อกันนะ เนี่ยมันเวลานอนขั้วชัดๆลูกเองไปที่อื่นอย่าเพิ่งมากวนขั้วให้เวลาพักผ่อนกลางคืนเจอกันอย่าให้มันเบรกมันหลับมันนอนนะสวยนะบอยไอ้หาวสวยนะว่าบันไดดอกแล้วต้นแต่บักข้าวเหนียวกับอีข้าวกล้องอะไรต้องสู้รบปรบมือกับอีขวบบ้างเลยบักข้าวเหนียวลูกสวยนะพี่น้อง สวยไม่ยังสีเบ้าให้ฟังบักข้าวเหนียวน่ะต้องต่อสู้กับอีขวบว่าสันเบิดมือเบิดขึ้นเกือบบ่ได้หลับบ่ได้นอน สวยนะสวยนะก็บ่ได้เล่นปันไดเด้สวยนะกินกาแฟมันเลียวเบิ่งมันจนแขวสวยเหลืองมาแล้ว <laughs>
กินกาแฟโอ๊ยโอ๊ยตกตก5 ขวบมาไงโอ๊ยบ่ได้หลับบ่ได้นอนพักผ่อนมาเพียงพอ
เหนียวไม่ไหวครับ ใครไหวไปก่อนเลยครับ
ทำไมมีแต่คนว่าขั้ววะ เออเอ้ยบิดขี้เกียจสักนิดหนึ่งนอนมากจนต้องลุกขึ้นมาพักผ่อน เหม็นปากใครวะ เอ้าทำไมพี่เหนียวยังนอนได้เลย แต่เวลาขั้วนอนมีแต่คนว่าขั้วฮะเนี่ย พี่เหนียวนอนแล้วขั้วก็นอนกับพี่เหนียวนี่แหละ
โอ้ มึงไม่นอนเลยครับอีขั้วเมื่อคืนทั้งคืนเลยครับ
บางเดี๋ยวอยู่ในช่วงลอยล่าตี สนะมาตลอดแพ้อีขวตี
ขั้วต้องขอตัวแล้วอย่าลืมไลค์แชร์ขั้วนะคะพี่ๆพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าขอบตาบอกว่าไม่ไหวแล้วย้ายมานอนต่อในห้องแอร์เพราะว่าช่วงนี้ทั้งร้อนทั้งฝุ่นเยอะถ่ายขั้วอยู่แล้วเอออ้อยเขินจังเลยไปถ่ายอีเลงบ้างสิเลงมาเข้ากล้องกับเราหน่อยเขินได้ยังมาถ่ายแบบนี้พวกเราเป็นดาราต้องถ่ายภาพสวยๆดิสิโชว์เก่งก้า